พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัย พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะพายกลับบ้าน พายกลับ พายกลับบ้าน พายกลับ พายกลับบ้าน พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะพายกลับบ้าน พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะพายกลับบ้าน
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้กลับมาพบกับพี่อีกแล้วนะครับ ในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะครับน้องๆ คุณพระเจ้านะครับที่ให้พวกเราได้มาอยู่รวมกันที่นี่มานมัสการด้วยกันนะครับ ขอร่วมใจกันอธิษฐานก่อนนมัสการเนาะ องค์เจ้าข้าขอบพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พวกเราได้มารวมกันเพื่อที่จะเพื่อที่จะนมัสการพระองค์ด้วยหารเพื่อการนมัสการในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ในวันนี้ด้วยที่จะ น้องๆที่จะได้มีความสุขที่จะได้ใกล้ชิดกับพระองค์ด้วยหารฝากมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับสำหรับเพลงแรกนะครับน้องๆก็เป็นเพลงพระเยซูอยู่ในเรือนะครับ พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัยพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะพายกลับบ้าน พายกลับ พายกลับบ้านพายกลับ พายกลับบ้านพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะลองอีกรอบ พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัยพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัยเราจะพายกลับบ้าน พายกลับ พายกลับบ้านพายกลับ พายกลับบ้านพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะพายกลับบ้าน เออวันนี้มีน้องๆคนไหนอยากขอบคุณพระเจ้าหรือเปล่าครับ ก็พี่อยากขอบคุณพระเจ้านะครับที่พี่มีโอกาสได้มานำนมัสการในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณพระเจ้าที่โควิดได้ลดลงแล้วเนาะแล้วก็พวกเราทุกคนอ่ะได้มานมัสการมันอาจจะออนไลน์อยู่แต่ว่าพี่เชื่อว่าอีกเร็วๆนี้แหละก็ โควิดก็จะหมดไปนะครับแล้วพวกเราก็จะได้กลับมาเจอกันที่โบสถ์นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเพลงพระเจ้าเป็นความรักนะครับ พระเจ้าเป็นความรัก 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 เมื่อฉันจะนิทราในเวลาลาตรีฉันคิดถึงพระเจ้าพระบิดา ฉันรู้แน่พระองค์ทรงรักฉันทุกเวลา เพราะว่าฉันเป็นบุตรของพระองค์ พระเจ้าเป็นความรัก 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 เมื่อฉันจะนิทราในเวลาลาตรีฉันคิดถึงพระเจ้าพระบิดา ฉันรู้แน่พระองค์ทรงรักฉันทุกเวลา เพราะว่าฉันเป็นบุตรของพระองค์ ครับ ต่อไปจะเป็นข้อคัมภีร์นะครับ ในมาระโกบทที่สี่ข้อสามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ดนะครับ มีมีความดังนี้นะครับ เมื่อละจากประชาชนแล้ว พวกเขาจึงพาพระองค์ซึ่งประทับในเรือไป มีเรืออีกหลายลำตามไปด้วย และมีพายุใหญ่เกิดขึ้น คลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนน้ำจวนจะเต็มเรืออยู่แล้ว ส่วนพระองค์กำลังบรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ พวกสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่า พระอาจารย์ พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงว่าพวกเรากำลังจะพินาศหรือ พระองค์จึงทรงลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่าจงสงบเงียบ และลมก็สงบ พายุก็เงียบสนิท พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า ทำไมพวกพวกเจ้ากลัว พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ พวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่ง และพูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอ ขนาดลมกับทะเลยังเชื่อฟังท่าน ต่อไปเราจะเข้าสู่การนมัสการนะครับ ขอให้ทุกคนสงบใจครับ เราจะร้องเพลง ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไปครับ ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเล ทานรักพระองค์เทมาที่ฉัน และฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทย ฉันรักที่ได้อยู่ในความจริง และทุกวันฉันจะชูมือ เพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะลองถึงความรักของพระองค์ ฉันจะลองถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะลองถึง ความรักของพระองค์ ฉันจะลองถึงรักนั้นตลอดไป ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลถ้ารักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือ พอฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะลองถึงความรักของพระองค์ ฉันจะลองถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะลองถึงความรักของพระองค์ ฉันจะลองถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะลองถึงความรักของพระองค์ ฉันจะลองถึงรักนั้นตลอดไป พวกเราร่วมใจอธิษฐานครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พวกเราได้อยู่ที่บ้านได้มารวมตัวกันแล้วก็ได้มาฟัง ข้อคัมภีร์คำหนุนใจแล้วก็ได้ร้องเพลงนมัสการร่วมกันด้วยฐานเพื่อการนมัสการในวันนี้ของน้องๆที่ จะเป็นที่จะทำให้น้องๆมีความเชื่ออยู่สม่ำเสมอแล้วก็จะ ยังเชื่อมั่นในองค์พระเยซูด้วยฐานฝากมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับน้องๆเคยมีความกลัวกันหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นกลัวสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หรือกลัวความสูงนะครับ แต่ตัวพี่เองเนี่ยพี่กลัวสอบตกที่สุดแล้วครับ หวังว่าน้องๆจะกลัวเหมือนพี่บ้างนะครับ แต่วันนี้นะครับครูหนูก็จะมาแบ่งปัน เรื่องกลัวหรือเชื่อให้ฟังกันนะครับโดยจะมีคลิปวิดีโอสั้นๆให้รับชมก่อนนะครับเชิญรับชมวิดีโอได้ครับ
อยู่มาวันหนึ่งพระเยซูลงเรือกับเหล่าสาวกของพระองค์แล้วตรัสกับเขาว่าให้เราข้ามทะเลสาบไปฟากโน้น เมื่อกำลังแล่น พระองค์บรรทมหลับ
อาจารย์ อาจารย์ ช่วยด้วย เราจะตายกันหมดแล้ว คลื่นซัดเรือจนเราจะจมอยู่แล้วช่วยพวกเราด้วย รอดตายแน่คราวนี้
ความเชื่อเจ้าอยู่ไหน
เมื่อกี้น้องๆดูคลิปแล้วใช่ไหมคะ เป็นไงคะ ในเรือมีใครบ้าง มีสาวกใช่ไหมคะ แล้วก็มีพระเยซูใช่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้นในขณะที่เรือแล่นไป พายุใหญ่ที่เกิดขึ้นทำให้สาวกกลัวใช่ไหมคะ กลัวอย่างมาก เรามองจากท่าทางของเขาและสายตาของเขา เขารีบเรียกพระเยซู เมื่อเขาเรียกพระเยซู พระเยซู ยังทรงบรรทมอยู่ พระองค์ก็ ทรงตื่นพระบรรทม แล้วก็พระองค์ทรง ห้ามทะเลไม่ให้ คลื่นแรงนะคะ แล้วก็พายุก็สงบลงนะคะ พระเยซูจึงถามว่า กลัวใช่ไหม ไม่เชื่อใช่ไหม นะคะ พระเยซูได้ถามสาวกนะคะ แต่สาวกรู้ว่า ยังไงพระเยซูช่วยเขาได้ พระเยซูมีฤทธิ์ อำนาจ มีฤทธานุภาพที่จะห้ามทะเลได้ นะคะ และก็พายุได้นะคะ น้องๆเคยมีความกลัวไหมคะ เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนในโลกนี้มีความกลัว ไม่มีใครเลยที่ไม่มีความกลัวนะคะ แม้แต่ในพระคัมภีร์เดิมนะคะ ซึ่งมีผู้เชื่อหลายคนที่ได้ชื่อว่าเป็น บิดาแห่งความเชื่อนะคะ ก็คืออับราฮัม อับราฮัมก็ยังมีความกลัว ในปฐมกาลบทที่สิบห้าข้อที่สิบสองนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเวลาดวงอาทิตย์ใกล้จะตก อับราฮัมก็นอนหลับสนิท เวลานั้นความกลัวและความมืด สวมทับเขา นะคะ บิดาแห่งความเชื่อก็มีความกลัว และอีกคนหนึ่ง อีหนูอยากยกอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือ ยาโคบ ยาโคบเขาก็มีความกลัวเหมือนกัน พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้นะคะ ปฐมกาลบทที่สามสิบสอง ข้อที่เจ็ดนะคะ ยาโคบมีความกลัวและทุกข์ใจยิ่งนัก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นเมื่อยาโคบจะต้องเผชิญหน้ากับพี่ชาย ซึ่งยาโคบ แย่งพระพรของพระเจ้าไปนะคะ แล้วพี่ชายเคยหมายพูดไว้ว่าถ้าเจอฉันจะฆ่าใช่ไหมคะ ทำให้ยาโคบมีความกลัวนะคะ แล้วน้องๆกลัวอะไรคะทุกวันนี้ ในชีวิตของเรา มีความกลัวอะไร ความกลัวมันเป็นแค่ความรู้สึก นะคะ คาดคะเน ซึ่งมันอาจจะยังไม่มาถึง คาดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ คาดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น คาดว่าเดี๋ยวคุณครูจะตีเรา ถ้าเราไม่ทำการบ้าน คาดว่าถ้าเราดื้อพ่อแม่อาจจะไม่รักเรานะคะ หรือกลัว บางคนก็กลัวแมลงสาบ กลัวงู กลัวความมืด ใช่ไหมคะ นี่แหละคือชีวิตมนุษย์ที่มีความกลัวเป็นพื้นฐาน โดยเฉพาะในช่วงนี้กลัวอะไรคะ โรคระบาดโควิด ใช่ไหมคะ ซึ่งปัจจุบันนี้มีหลายคนกลัวกันมากนะคะ พรุ่งนี้จะทำยังไง ถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นนะคะ พระเจ้าสร้างความกลัวไหมคะ พระเจ้าเป็นผู้ประทานความกลัวให้เราหรือเปล่า จากพระคัมภีร์สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดนะคะ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทาน ใจที่ขาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรักและการบังคับตนเองแก่เรา นะคะ พระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่หวาดกลัวกับเรา พระเจ้าประทานให้เรามีฤทธานุภาพถ้าหากว่าเราเชื่อในพระองค์นะคะ เราจะมี พระลักษณะที่เหมือนกับพระองค์ เรามีฤทธานุภาพ เรามีความรักเหมือนพระองค์ เรา จะบังคับตัวเองได้ เราจะไม่กลัวนะคะ แล้วความกลัวเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ เมื่อ เมื่อ เมื่อไหร่ที่มีความกลัวครั้งแรก ในเมื่อพระเจ้าไม่ได้สร้างแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง นะคะ ในปฐมกาล นะคะ พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์สองคนขึ้นมาคืออาดัมและ เอวาใช่ไหมคะ อาดัมเอวา แล้วพระเจ้าให้เขาสองคนก็ไปอยู่ที่สวนเอเดน เมื่อเขาอยู่ที่สวนเอเดนนั้น พระเจ้าก็บอกเขาว่า ต้นไม้ทุกต้น ดูแล้วล้วนงามตา แต่มีต้นหนึ่งที่พระองค์ไม่ประสงค์ให้เขากินนะคะ ก็คือต้นไม้รู้ดีรู้ชั่วนะคะ รู้ดีรู้ชั่ว อย่ากินต้นนั้นนะ เมื่อเวลาผ่านไป เป็นไงคะ เขา ก็ไปหยิบกินใช่ไหมคะ เมื่อเขากินผลไม้เข้าไปในพระคัมภีร์ได้บอกว่า ในปฐมกาลนะคะ บทที่สามข้อที่สิบได้บอกว่า ชายนั้นทูลว่า ข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวนก็กลัว อันนี้เป็นความกลัวครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ เพราะเหตุความบาปที่เขาไม่เชื่อฟังพระองค์ เมื่อเรามีความกลัว เราจะทำยังไง สาวกกลัวเขาเรียกใครคะ เรียกพระเยซูใช่ไหมคะ เพราะว่าเขารู้ว่าพระเยซูช่วยเขาได้ พระเยซูเป็นที่พึ่งให้เขาได้ นะคะ แล้วเรา มาดูพระคัมภีร์ด้วยกัน ทำไมพระเยซู ทำไมสาวกเขาถึงเชื่อ ว่าพระเยซูช่วยเขาได้นะคะ อีหนูจะยกตัวอย่างสามข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราอย่างมากมาย น้องๆท่องด้วยกันได้ไหมคะ ยอห์นบทที่สามข้อสิบหก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ นี่แหละคือพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้เรารู้ว่าพระองค์รักเราอย่างมากมาย คนใดก็ตามที่เชื่อในพระองค์ พระองค์จะทรงอยู่ด้วยกับเขานะคะ พระองค์ไม่ได้รักเราวันนี้เท่านั้น แต่พระองค์ทรงรักเราตลอดไปจนเราจากโลกนี้ไป พระองค์ก็ยังรักเราอยู่เสมอนะคะ ข้อที่หนึ่งความรักของพระองค์ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง พระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเราทุกเวลา พระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเราทุกเวลามีข้อพระคัมภีร์ยืนยันไว้ นะคะ ในอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อที่สิบนะคะ ได้กล่าวไว้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราเป็น ขอโทษนะคะ อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะ เสริมกำลังของเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรานะคะ พระองค์ไม่ได้ อยู่กับเราเฉยๆ พระองค์ปลอบใจเราเสมอนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ว่าพระองค์ เป็นพระเจ้าที่เราพึ่งได้นะคะ ในพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงความกลัว ของมนุษย์ใช่ไหมคะ มนุษย์มีความกลัวในแต่ พระเจ้ากลับตรัสว่าอย่ากลัวเลย ถึงสามร้อย หกสิบหก ครั้ง นะคะ สามร้อยหกสิบหก ครั้ง แต่ใน การดำเนินชีวิตของเราปีหนึ่งมีแค่ สามร้อยหกสิบห้า วัน แสดงว่าพระเจ้าพูดกับเราทุกวันทุกเวลานะคะ ข้อที่สาม เพราะพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจ เป็นไงคะ สาวก เห็นพระเยซูห้ามอะไรคะ พายุใช่ไหมคะ พระองค์ไม่ได้ทำแค่นั้น เราได้เรียนจากระวีเล็กๆแล้ว พระองค์ทรงรักษาโรคใช่ไหมคะ ผู้หญิงที่ ตกโรคตกเลือดนะคะ ตาที่บอดอะไรเงี้ยนะคะ พระองค์ทรงรักษาไม่ใช่สมัยก่อนเท่านั้น ในปัจจุบันพระองค์ได้ทำการอัศจรรย์นี้ผ่านชีวิตของเราที่ให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจ ที่พระองค์จะสามารถช่วยเราได้ นะคะ นี่คือ สิ่งที่เราควรจะเลือก ที่จะเชื่อในพระองค์ใช่ไหมคะ แทนที่จะเลือกความกลัว นะคะ เมื่อเรามีความกลัวเราจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าหากว่าเรามาเชื่อในพระองค์ พระองค์จะทรงทรงทำการอัศจรรย์เหล่านี้ในชีวิตของเรานะคะ อีหนูอยากท้ายท้ายนี้อีหนูอยากเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มีลุงคนหนึ่งเขาเป็น ชาวสวน ชาวสวนซึ่งปลูกสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ของเขาเนี่ยมีเนื้อที่เยอะอยู่ แต่มีสี่แปลงที่มันจะออกผลทุก ทุกทุกเดือนนะคะ ทุกๆตลอดปีนะคะ แล้วก็มันเกิดปัญหาอยู่ว่า เออ มีนก นกหลายชนิดมากที่ จะมา กินสตรอเบอรี่เมื่อมันเริ่มออกผลแดงใช่ไหมคะ แล้วก็หวานใช่ไหมคะ มันก็จะมากินทุกทุกทุกครั้ง บางครั้งก็กินบางลูกกินนิดๆหน่อยๆทำให้เสียหายไม่สามารถที่จะขายได้ คุณลุงก็คิดว่าจะทำยังไงดี คุณลุงก็เลยคิดในใจว่า เราจะทำยังไง เขาก็ไปคิดแล้วเขาก็ ทำสิ่งหนึ่งขึ้นมา ก็คือเขาทำหุ่นไล่กา เขาทำหุ่นไล่กาขึ้นมา แล้วเขาก็เอาไปตั้งในสวนแปลงที่สตรอเบอรี่ออกตลอดปีนั้น เมื่อเขาเอาไปตั้ง เขาก็ไปนั่งมองดู ไปแอบมองดู ปรากฏว่ามีนกหลายชนิด ที่บินมาแต่ไม่ได้ บินมาแล้วก็ไปเกาะอยู่ที่ต้นไม้ แล้วก็จ้องมองดูเจ้าหุ่นไล่กา ส่วน มีนกชนิดหนึ่ง ชื่อนกโรบิน นกโรบินบินมาแล้วก็ไปเกาะที่หัวของ เจ้าหุ่นไล่กา คุณลุงก็คิดว่า อืม นกโรบินนี่ช่างฉลาดมากเลย หุ่นไล่กา มันเปรียบเหมือนกับความกลัวที่คอยหลอกเราให้เรากลัว แต่มันไม่สามารถที่จะทำอันตรายเราได้ มันไม่มีอำนาจพอที่จะทำลายอะไรเราได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้า เราเมื่อมีความกลัวให้เรา เลือกที่จะเชื่อในพระเจ้า เชื่อในความรักของพระองค์ เชื่อในการทรงสถิตของพระองค์ เชื่อในฤทธิ์อำนาจที่พระองค์จะสามารถช่วยเราได้ นะคะ ที่หนูอยาก ให้น้องๆที่อยากฝากทุกอย่างไว้กับพระเจ้า มอบไว้กับพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงนำชีวิตของเรานะคะ เราจะสุดท้ายนี้เราจะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ สดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อที่สี่ ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยาเวห์และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ และทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้นนะคะ พระเจ้าเมื่อเรารู้ว่าเรากลัวให้เราเข้าหาพระองค์และอธิษฐานกับพระองค์นะคะ พระองค์จะช่วยเรานะคะ ให้เราผ่อนคลายในสิ่งเหล่านั้น แล้วก็นำพาเรา ที่เราจะเดินกับพระองค์นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ที่หนูหวังว่าน้องๆที่อยากเชื่อในพระองค์ แต่ไม่ให้ความกลัวมันมีอำนาจเหนือตัวเรานะคะ เพราะพระองค์ไม่ได้ทรงสร้างความกลัวในชีวิตของเรา แต่พระองค์ต้องการให้เราที่จะเชื่อและไว้วางใจในการดำเนินชีวิตของเรา ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นให้เราอธิษฐานกับพระองค์ พระองค์จะทรงตอบนะคะ ที่หนูมั่นใจว่าน้องๆจะมีความเชื่อที่มั่นคงในทางของพระองค์ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่มีท่ามกลางชีวิตของเรา ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดให้เราได้เรียนรู้ว่าพระองค์ทรงรักเราอยู่เสมอ รักเราทุกเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราจะเป็นยังไง พระองค์ทรงสถิตอยู่ พระองค์ทรงอวยพระพรเราเสมอ อวยพระพรสำหรับที่เราจะมั่นใจ แล้วก็มีความมั่นคงในความเชื่อ ที่เราจะเชื่อว่าพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เลวร้ายให้เป็นสิ่งที่ดีได้ ขอพระองค์ทรงโปรดให้น้องๆที่มีความเชื่อในพระองค์มากยิ่งขึ้นทุกวัน อวยพระพรใน การที่เขาจะเจริญเติบโตขึ้นทั้งทางร่างกายและจิตวิญญาณ กราบทูลขอในนามสมเด็จพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัยยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัยพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่ ภัย เราจะพายกลับบ้าน พายกลับ พายกลับบ้าน พายกลับ พายกลับบ้าน พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะพายกลับบ้าน พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะพายกลับบ้าน